สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายจ้า ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่องนำโชคแชลแนล นำโชคแชลแนล มื้อนี้อยู่บ้านย่างบวดกินเด้อพี่น้อง อยู่ในบ้านย่างบวดกินกับเนื้อ เป็นหม้อย่าง เป็นกระทะย่าง กระทะไฟฟ้าย่าง เครื่องย่างไฟฟ้านะพี่น้องนะ อันนี้เครื่องย่างไฟฟ้าเด้อพี่น้องเด้อนี่ เสียบปลั๊กแล้วก็ย่าง มื้อนี้อากาศข้างนอกเย็น ไม่สามารถออกไปย่างข้างนอกได้เด้อพี่น้องเด้อ ก็เลยย่างในบ้าน นี่คือการย่างไฟฟ้า ย่างบวด ย่างเนื้อในเครื่องย่างไฟฟ้า เสียบปลั๊กนะพี่น้อง เสียบปลั๊กแล้วก็เปิดไฟหม่องนี้ นี่เปิดไฟหม่องนี้แล้วก็ย่าง ใครอัน แต่ว่าย่างอันในไฟถ่านมันก็สิหอมกว่าแซ่บกว่าล่ะพี่น้องจ๋า แต่ว่าไฟถ่านก็ย่างบ่ทันได้ ออกไปย่างข้างนอกไม่ได้ ก็เลยย่างข้างในนะคะ พี่น้องค่ะ อาหารเย็นของคุณยายวันนี้ สิพาพี่น้องป้องปายมาย่างบวด อันนี้บวดเด้อค่ะ บวด บวด ปิ้งบวด ปิ้งกระทะ ปิ้งกระทะไฟ ปิ้งกระทะไฟฟ้า นี่แหละพี่น้องจ๋า ปิ้งกิน คันเหลือก็ไว้กินมื้ออื่นนำ แล้วก็กินกับสลัด สลัดก็เฮ็ดแล้วแล้วจ้ะ จักหน่อยก็จั่งกิน สลัด เดี๋ยวสิเอาสลัดให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ สลัดอยู่พี้ สลัดอยู่นี่เด้อ มาเบิ่งสลัด นี่เป็นสลัด นี่สลัดก็มีข้าวโพด มีแตง มีพริกหยวก แล้วก็มีพริกหยวก แล้วก็มีอันคาร์ลอตต้า คาร์ลอตต้าก็คือหยังก็แครอท แครอท นี่แครอท นี่ข้าวโพด นี่ก็เป็นอาหารเย็นของคุณยาย คุณยายว่าจะกิน เมื่อวานนี้กินข้าวปุ้นบุญผะเหวดที่บ้านยายมณี วันนี้กินสลัดกับเนื้อย่างกับบวดย่างเด้อพี่น้องเด้อ นี่สำหรับ จัดไว้แล้ว จัดไว้แล้ว นี่แหละค่ะ จักหน่อยก็จะกิน กินอาหารเย็นด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวกลับไปเบิ่งแนวย่างก่อน กลับไปดูการย่างก่อน นี่ค่ะพี่น้องจ๋า ย่างใกล้จะได้กินแล้วล่ะจ้ะ แนะนำตัว แนะนำตัว เสนอหน้าให้พี่น้องได้เห็นนำ นี่ เสนอหน้าเสนอตาการย่างให้พี่น้องป้องปาย ชาวบ้านชาวเมืองได้เบิ่งนำ เพื่อนฝูงได้เบิ่งนำ กินบ่เบิดมื้อนี้กะมื้ออื่นคุณป๋าเพิ่นก็สิกินต่อเด้อพี่น้องจ๋า ย่างจั่งซี้แล้วก็คิดฮอดลูกหลานบ้านเฮาสิอยู่เมืองไทยเขากินข้าวไปน้อ ลูกหลานเฮา ได้กินหยังก็คิดฮอดลูกหลานบ้านเฮาอยู่เมืองไทย เขาก็คงสิได้กินแซ่บกินนัวอยู่ดอก แต่ว่าอยู่นี่ก็ออกไปข้างนอกบ่ได้ ว่าสิไปย่างข้างนอกก็ออกไปบ่ได้ ออกไปได้ก็หนาว ออกไปได้อยู่ แต่ว่ามันหนาว ก็เลยมาย่างกินข้างใน ปิ้งกินได้พี่น้อง บ้านเฮาก็เอิ้นว่าปิ้ง ปิ้งเนื้อ เนื้อแผ่น อันนี้ก็เนื้อแผ่น อันนี้ก็บวด บวด บวด เขาเอิ้นบวดเนาะ บ้านนี้เขาเอิ้นบวด บ้านเฮาก็เอิ้นไส้กรอกบ่ บ้านเฮาเอิ้นไส้กรอกติ บ้านเฮาเอิ้นไส้กรอก คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้ากินอะไรทำอะไรจะได้แนะนำให้พี่น้องดูด้วย ถ่ายคลิปให้พี่น้องป้องปายดูด้วย เพื่อนฝูงเอ้ย มากินย่างบวดย่างเนื้อแผ่นด้วยกันเด้อ มาเด้อ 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 กินด้วยกันเด้อ แซ่บนำกันเด้อ คลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ค่ะ ขอให้ทุกท่านทุกคนที่เข้ามาชมช่องนำโชคแชนแนลมีแต่ความสุขความเจริญ เงินไหลนองทองไหลมา ทำมาค้าขึ้นทุกผู้ทุกคน สุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ จากยายประหยัดนำโชคแชนแนล ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ